หนูชื่อลำไยค่ะ ไม่ใช่ลำยองนะคะ หนูอะโดนจับขังไว้เพราะว่าหนูชอบไล่รถนะ คุณยายจับหนูขังไว้จ้า หนูเนี่ยอึดอัดมากเลย หนูอยากออกไปข้างนอก
ลายกระเด็นน้ำลายกระเด็น โอ้ยสงสาร
วันดีคืนดีนะเหรอ เราก็กินเบียร์นะ นุชเอาเบียร์มาให้เรากินด้วย แล้วให้เราร่วมวงด้วยนะ เราร่วมวงกับนุชด้วยนะ กินเบียร์กับนุชด้วย นุชใจดี นุชเอาหมูเอาไก่ให้เรากินด้วยนะ เบียร์ก็กิน กับแกล้มก็มีไก่ไง ไม่ไก่ก็หมู อุ้ยอร่อย บอกเลยว่าอร่อยยอมรับว่าอร่อย เบียร์ก็แซ่บเย็นฉ่ำชื่นใจเลยจ้ะ ชอบมาก เราชอบตั้งวงกับเขาอ่ะ เขาก็ใจดี แล้วเราก็ชอบนั่งมองเขา นั่งมองไปมองมา เขาก็ยกเบียร์ให้ เขาก็ยกไก่ให้ แล้วก็บางทีเขาก็มีการร้องเพลงด้วยแหละ เราก็นอนเฝ้าเขาไป นอนเฝ้าดูเขา บางครั้งก็หนวกหูนะ จะบอกให้ หนวกหูจริงๆ แต่ทำไงได้ล่ะ เรารักนุชอะและนุชก็รักเรา เราก็เลยคอยนุช คอยไปคอยมา คอยจนแบบว่าเราละเหนื่อยแทนน่ะ เข้าใจไหม เราดูแล้วเราเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยแล้วเราก็มานอนดู นอนไปนอนมา เราก็ไม่เห็นหยุดสักที เราก็ชักจะเบื่อแล้วนะเนี่ย นอนดีกว่า เอาเข้าไป พ่อนุชแม่นุช เอาให้สนุกสนานไปเลย ลำไยนอนคอยก็ได้ หลับมั่งไม่หลับมั่ง หนวกหูก็ต้องทน หลับหลับสะดุ้งสะดุ้ง เดี๋ยวก็ดีเองแหละ เลิกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ ไม่อยากจะคิดมาก ข่มตานอนดีกว่า แต่เพลงมันน่ะสะเทือนถึงในหูเลยนะ ข่มตาก็ไม่อยากจะหลับ เมื่อไหร่นะ พ่อนุชกับแม่นุชอะจะเลิกงานกันสักที เลิกร้องเพลงเลิกสนุกสนานนอนได้แล้วนะ พ่อนุชแม่นุช พรุ่งนี้ก็ต้องมาทำงานอีก แล้วจะไหวเหรอ พรุ่งนี้ต้องทำงานนะ บอกก่อนนะ ลำไยไม่ได้ช่วยพ่อนุชแม่นุชทำงานนะ กลับบ้านนอนกันได้แล้วนะ